ผมได้มีโอกาสได้ไปพบกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่านายกเทศมนตรีนะครับท่านนายกสมชายพิรมชาติ ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองชุมเห็ด ผู้ขับเคลื่อน นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือกองทุนตำบล ระดับท้องถิ่น ได้สำเร็จจนได้รับรางวัลถึงสองรายการ นั่นก็คือ รางวัลขับเคลื่อนกองทุนตำบลดีเด่น แล้วก็ รางวัล ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพตำบลดีเด่นนะครับ มาพบกับท่านนะครับ ในวันนี้ ขอเรียนเชิญรับฟังนะครับ
สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับ
วันนี้ช่วงของพบกับผู้นำท้องถิ่นผู้บริหารกองทุนตำบล วันนี้เราได้พบปะกับท่านนายกสมชายพิรมชาตินะครับนายกเทศมนตรีเมืองชุมเห็ด ที่ท่านบริหารกองทุนได้อย่างดีเด่นนะครับท่านนายกครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพครับผม ร้อยตำรวจตรีสมชาย ปิ่นชาตินายกเทศมนตรีเมืองชุมเห็ดครับวันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มา ดำเนินการร่วมกับท่านพงษ์อนันต์สุขสิงห์ในการที่จะสื่อสารข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพรับทราบครับด้วยความยินดียิ่งครับ
ครับขอบคุณครับท่านนายกทราบมาว่ากองทุนตำบลชุมเห็ดเนี่ยบริหารดีเด่นจนได้รับรางวัลไม่ทราบว่าได้รับรางวัลอะไรเมื่อไหร่บ้างครับท่านนายกครับ
ก็จากในรอบปีที่ผ่านมาครับเทศบาลเมืองชุมเห็ดเราได้ รับรางวัลในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนดีเด่นนะครับซึ่งเรามีบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องระบบนะครับในการนำเสนอโครงการนะครับและเราสามารถใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตรงตามเป้าหมายนะครับจนกระทั่งทำให้ มีความสำเร็จในการบริหารจัดการนะครับเป็นที่ยอมรับของสำนักงานเขตภาคเก้านะครับซึ่งได้มอบรางวัลให้กับเทศบาลเมืองชุมเห็ดของเราในการบริหารกองทุนสปสช.ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ
ครับผม กองทุนตำบลชุมเห็ดเนี่ยมีการบริหารอย่างไรครับในการบริหารงบประมาณการขับเคลื่อนกองทุนนะครับ
ครับซึ่งในการบริหารงบประมาณกองทุนนั้นนะครับเราก็มีการบริหารในการจัดงบประมาณนะครับให้ครอบคลุมทุกหมู่เหล่านะครับทุกองค์กรตามบท ตามบริบทของความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับอีกทั้งในส่วนภาคราชการภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับดังนั้นในการบริหารจัดการกองทุนนั้นเราได้มีการสนับสนุน จึงมีความหลากหลายนะครับและก็ให้สามารถตรงกับวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ครับผมก่อนที่ท่านนายกจะเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีเมืองชุมเห็ดเนี่ยผมก็ได้ข้อมูลมาว่า กองทุนตำบลชุมเห็ดเนี่ยมีเงินค้างท่อตอนนั้นก่อนหน้านั้นมีเงินค้างท่ออยู่ประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
เงินค้างท่ออยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทครับใน ที่ไม่สามารถดำเนินโครงการได้และก็อยู่ในระบบนะครับจนกระทั่งคณะผู้บริหารชุดนี้โดยกระผมรัฐมนตรีสมชายวิกรมชาติได้เข้ามาดูแลบริหารจัดการนะครับเงินที่ค้างท่ออยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทเราก็ได้มีการจัดการจัดการบริหารที่ดีก็สามารถบริหารทำให้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้ไม่มีเงินเหลือค้างจ่ายไม่มีเงินเหลือค้างท่อในปัจจุบันครับ
ครับผมแล้ว การสื่อสารกับประชาชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆในตำบลชุมเห็ดเนี่ยท่านมีแนวทางให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ครับสิ่งแรกที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับเรามีการสื่อสารหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีประชาคมในการออกไปเยี่ยมเยียนพบปะพี่น้องในแต่ละหมู่บ้านนะครับเราก็ได้มีการนำเรียนในรายละเอียดต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบในกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับในพื้นที่นอกจากนั้นเรายังมีเสียงตามสายนะครับมีเสียงตามสายของเทศบาลแล้วก็ฝากข่าวไปถึงยังท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มี หอกระจายข่าวนะครับได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบในเรื่องต่างๆครับและที่สำคัญเรามีทั้งไลน์ของเทศบาลเรามี เฟซบุ๊กของทางเทศบาลนะครับที่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆในการทำงานนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบกันครับ
ครับก็ทราบมาว่ามีการพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการกองทุนตำบลเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับช่วงนี้เราก็ยกระดับการพัฒนาเนื่องจากว่าในณปัจจุบันนี้นะครับผู้สูงอายุมีความหลากหลายมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับและเรามีกิจกรรมในกับผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับศูนย์ เกี่ยวกับบ้านพักคนชรานะครับเราก็ได้จับมือเป็นเครือข่ายภาคีเครือข่ายร่วมกันในการที่จะดูแลผู้สูงอายุเราลงพื้นที่ พบปะนะครับโดยตลอดนะครับและอีกอย่างเราก็ได้จัด โครงการบ้าน เกี่ยวกับโครงการให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้สูงอายุเราโดยการจัดโครงการร่วมกับอบจนะครับเป็นโครงการหนึ่งที่ทำให้เราสามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างดีครับ
ครับผมก็ในเรื่องของการบริหารจัดการในกองทุนที่ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุและคนชราเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมครับที่จะ ติดขัดครับ
ครับก็ตอนนี้ในความต้องการของผู้สูงอายุนั้นส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องระบบนะครับเรื่องระบบของ สายตานะครับซึ่งนับวันที่จะมีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งเวลานี้เราได้มีการตรวจวัดสายตานะครับอบรมให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุนะครับเราได้มีการตัดแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุแต่โครงการนี้เราก็ยังมีจำนวนยังไม่มากนะครับก็อยากจะได้ งบประมาณในการที่จะดูแลพี่น้องในเรื่องนี้ให้เพิ่มขึ้นครับนอกจากนั้นศูนย์สุขใจใกล้บ้านเรานะครับที่เราให้บริการพี่น้องประชาชนอยู่ในเวลานี้ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับเราก็อยากจะได้ดูแลพี่น้องเราอยากจะได้งบประมาณและก็ บุคลากรนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายต่างๆนะครับที่จะมา เกี่ยวกับกายภาพบำบัดให้กับผู้สูงอายุเราในกรณีที่เจ็บป่วยครับ
ครับผมแล้วภารกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลของชุมเห็ดเราเนี่ย อยากจะให้ท่านนายกแนะนำนิดนึงนะครับในกองทุนที่ไม่สามารถขับเคลื่อนมีมีมีหลายกองทุนเหลือเกินนะครับที่มีเงินค้างท่อคล้ายๆกับอดีตของเราที่เคยค้างท่อกันเยอะเนี่ยมีแนวทางไหนที่จะแนะนำให้เขาได้สามารถขับเคลื่อนได้ได้ได้คล่องตัวครับ
ก็อย่างนี้ครับในเรื่องของการทำงานนั้นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราที่รับผิดชอบในโครงการนะครับซึ่งเราจะต้องมีความรับผิดชอบที่จะดำเนินโครงการต่างๆให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับในความต้องการของพี่น้องประชาชนอันที่สองคณะผู้บริหารครับคณะผู้บริหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกเองนะครับแต่ละพื้นที่ท่านจะต้องกำกับกำชับดูแลนะครับวางนโยบายในการทำงานร่วมกับท่านผู้อำนวยการกองสาธารณสุขหรือพี่น้องอสมเรานะครับในการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ในการทำงานเพราะฉะนั้นอะไรที่พี่น้องยังไม่รู้ไม่เข้าใจก็อยากให้สอบถามมานะครับสอบถามมาเทศบาลเมืองชุมเห็ดเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนองค์ความรู้ตลอดทั้งประสานเกี่ยวกับโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนในชุมชนของท่านนะครับเราถ้าเราช่วยกันทำงานช่วยกันปฏิบัติเราก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดท้ายพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ครับ
ครับผมท้ายที่สุดนี้อยากให้ท่านนายกฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังรายการรู้ทันสิทธิ์กับสปสชของเราบ้างครับ
ครับก็ฝากไปยังพี่น้อง ประชาชนที่กำลังฟังรายการนี้อยู่กันเลยว่าวันนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับก็อยากให้ช่วยกันดูแลสุขภาพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพร่ระบาดของโรคน้ำยุงลายนะครับวันนี้ถ้าเราพี่น้องเราไม่ช่วยกันดูแลไม่ช่วยกันกำจัดมันก็จะเป็นภัยที่เรา จะต้องรับต่อไปในอนาคตมันอาจจะเป็นภัยที่ร้ายแรงนะครับซึ่ง เรื่องการแพร่ระบาดของยุงลายนะครับก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็อยากให้เฝ้าระวังช่วยกันดูแลนะครับก็อยากให้ทุกพื้นที่ได้ช่วยกันเพราะว่ายุงลายนั้นมันสามารถแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ฝากว่าในการดูแลพี่น้องเรานั้นถือว่าเป็นภาระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับในทุกเรื่องทุกด้านก็ฝากพี่น้องไว้ช่วยกันดูแลนะครับและโดยเฉพาะยิ่งทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยากให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพพลานามัยของพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมขอบคุณท่านนายกมากครับ
ขอบคุณครับผม